แนะนำทีมผ่านบีสเลตของเบอร์นิ่งสไปแบบละเอียดยิบคลิปนี้ยาวมากสามารถกดไลค์หรือกดบันทึกไว้ดูย้อนหลังได้เหมือนเดิมเลยครับผมทีมที่ต้องใช้มีสองทีมทีมธาตุไฟและทีมธาตุดินน้ำครับผมและเติมเกมถูกต้อง cookieland Shop เริ่มจากรายละเอียดท็อปปิ้งและบิสกิตของทีมธาตุไฟก่อนเบอร์นิ่งสไปท็อปปิ้งโจมตีล้วนบิสกิตธาตุไฟและทำลดเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุกกี้ยูนิคอร์นท็อปปิ้งตามนี้ทำ cool time ไม่ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมทำ candy บวกสิบด้วยเด้อคุกกี้ไทเกอร์ท็อปปิ้งโจมตีล้วนและทำ cool time ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุกกี้พูดคีธาตุไฟสี่ช่อง cool time แปดเปอร์เซ็นต์ และทำลดเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุกกี้เฟอร์เลตครีมสดทำ cool time สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมต่อไปทีมสองทีมน้ำกับดินคุกกี้มอสซาเรลล่าท็อปปิ้งคริล้วนทำ cool time ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุกกี้โกชิสุดน่ารักท็อปปิ้งโจมตีล้วนบิสกิตธาตุดินทุกช่องและทำลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมคุกกี้นางฟ้าทะเลทำ cool time สามสิบเปอร์เซ็นต์ และบิสกิตธาตุน้ำสามช่องและเผื่ออีกหนึ่งช่องไว้ cool time ครับผมเพียวทำ cool time สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพียวลดความเสียหายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสามารถโยกไปเสริมพลังโจมตีหรือ cool time ได้เลยคุกกี้เมนทอสทำ cool time เก้าเปอร์เซ็นต์ และบิสกิตธาตุน้ำล้วนครับผมต่อไปเป็นวิธีการเล่นและหลบสกิลบอสทีมแรกทีมธาตุไฟใช้ตอน phase แรกและตอนเข้าฟ้ามืดนะผม ต่อไปทีมที่สองทีมธาตุดินกับน้ำทีมนี้จะเริ่มใช้ตอนจบ phase แรกครับผมและหลังนั้นก็จะใช้ยาวๆเลยแล้วก็จะหยุดใช้ตอนที่เข้า phase ฟ้ามืดเพิ่มเติมใน phase ตีท้าบอสตอนที่บอสล้มแนะนำให้กดปุ่มน้ำส้มตรงนี้ยับเลยครับผมขอแนะนำเพิ่มเติมอีกรอบเกี่ยวกับปุ่มสองปุ่มนี้ปุ่มแรกปุ่มไฟใช้ทุกครั้งที่บอสตีเราหรือจะไม่กดก็ได้เกิดทีมอืดพอปุ่มสีส้มจะใช้ตอนที่บอสล้มทุกครั้งเลยครับผมจะเพิ่ม damage ทีมสองได้ดีเยี่ยมเลยล่ะต่อไปเป็นวิธีหลบสกิลบอสอันนี้ถ้าเราเล่นเข้ามือ damage ถึงจะไม่มีให้หลบสกิลบอสเลยครับผมแต่ผมจะแนะนำอันที่เคยเห็นตอนเล่นแรกๆอันแรกบอสยกขาขึ้นทั้งสองข้างให้หลบไปทางขวาเลยครับผม อันที่สองบอสยกขาขึ้นเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าอันนี้จะตีรัวมากให้กดเรียงกันตามนี้เลยครับผมอันนี้ดูยากนิดนึงตอนเล่นครั้งแรกซึ่งไม่รู้ว่าเป็นแบบสุ่มไหม
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ต่อไปเป็นการพากย์สดการเล่นของผมเองหวังว่าการพากย์ในครั้งนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นในการผ่านไอ้บอสนี้นะครับผมเอาละครับผมนี่เป็นการพากย์สดครั้งแรกในการตีบีสเลดนะครับผมเพื่อไม่ให้คนดูน่าเบื่อเป็นไปในคลิปผมพูดครับบ่อยมากเลยครับผมโอตีไปแล้วครับผม ในตาแรกนี่ใช้ทีมแรกก่อนทีมธาตุไฟ ตีไปเรื่อยๆครับผมเอ้าอะไรวะเอาเลยครับผมเรากลับมากันต่อนะครับผมตีตามตาตีตามปกติเลยครับผม ไปครับเตรียมเปลี่ยนทีมเป็นทีมธาตุดิน อ่าเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยทีมนี้ใช้ยาวๆเลยจนกว่าเข้าเฟสมืด แล้วก็ถ้าบอสล้มอย่าลืม กดหมัดด้วยแล้วก็ถ้า บอสตีเมื่อไหร่ก็สามารถกดโล่ได้ตลอดเลย อ่าบอสใกล้ล้มแล้วเตรียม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 กดหมัดได้เลยครับอ่ะ เรากดนี้ก่อนเรากดนี้ก่อนกดรัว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 แล้วกดหมัดนะครับผมจากนี้ใส่ skill ยับใส่ skill ยับ ดาบอย่าเพิ่งกดนะครับผมดาบอย่าเพิ่งกดดาบไว้กดตอนท้ายลืมบอกในคลิป อ่าบอสลุกขึ้นนะครับผมก็ยังใช้ทีมเดิมนะครับผมทีมธาตุดินกับธาตุน้ำ จากวันนี้ก็โอ้โหใช้หมัดไปทีนึง คุณเอลครับคุณจะไม่กดใช้โล่หน่อยเหรอครับผมทีมจะตุยแล้วนะ โอเคครับเขาไม่ยอมกดใช้โล่ครับ อ่าใช้แล้วใช้แล้วโอเคอ่าเท้าบอสข้างซ้ายหายไปแล้วผมตอนนี้ใกล้หายแล้วโอเค ต่อไปนะผมตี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  รอบอสล้มรอบอสล้มแล้วก็เตรียมกดหมัดเลยครับทุกคน อันนี้กดก่อนกดก่อนกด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 แล้วกดหมัดเลยกดหมัดใส่ skill ยับ เออนี่ไงเข้า phase มือแล้วก็เปลี่ยนทีมเป็นทีมธาตุไฟต่อก็คือทีมแรกนั่นเอง เปลี่ยนแล้วครับผมเตรียมตัวหนึ่งสองสามเดี๋ยวเปลี่ยนทีมแล้วก็ยิงบับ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 เลยอย่าเพิ่งกดดาบนะครับผม รอกดดาบนั่นไงติดติดคำว่าครับผมเป็นไงล่ะคม อ่ากดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อนตีไปก่อนตีไปก่อน ตีไปเลยครับไม่มีไม่มีอะไรให้พลาดเลยก็เลยพูดกันแก้เบื่อเฉย นะ โอ้โหย อันนี้ยังยังไม่ยังไม่กดดาบนะอย่าเพิ่งกดดาบนะครับผมตอนนี้รอกดดาบตอนหลอดฟ้าเลือดตอนเข้าหลอดฟ้าคือกดดาบได้เลยแต่ตอนนี้ยังไม่หลอดฟ้านะ รอหลอดฟ้าก่อนแล้วค่อยกดดาบอ่าเรียบร้อยไทเกอร์ตุย ไม่รู้พลาดได้ไงเหมือนกันงงมาก แต่บอสใกล้ตุยแล้วครับผมเตรียมครับกดดาบเลยครับตอนนี้แหละกดดาบกดดาบ ไอ้จริง phase นี้อาจจะมีให้หลบ skill บอสนะแต่ว่าผมไม่เจอก็เลยโชคดีไป นะครับใส่ skill ยับเหมือนเดิมครับผมแต่ไทเกอร์เกิดไทเกอร์ไม่ตุยเนี่ยอาจจะทำอะไรได้ดีกว่าเดิมนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยชนะครับผมไม่เจอไม่เจออะไรให้หลบเลยโคตรดี ก็ประมาณนี้ครับผมฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือ rank ที่ได้มาเมื่อวานซึ่งปัจจุบันตกแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาแล้วผมนี่คือแมตช์ที่ได้ผมเล่นครั้งแรกซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันนะผม อันนี้เล่นครั้งแรกเลย แต่ว่าซ้อมมาอยู่นิดนึงแต่ว่ายังงงๆอยู่ไง อ่าใส่ skill เหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรมาก ยังไม่ต้องเปลี่ยนทีมนะยังไม่ต้องกดอะไรมากนะครับผมไม่ต้องกดดาบเลยครับ อ่าเปลี่ยนทีมเตรียมเป็นทีมธาตุดินนะ อันนี้ เอ แอล ลืมนะว่าต้องเปลี่ยนก็เลยรวนๆนิดนึง โอเคนะผมกดเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเออตอนเปลี่ยนทีมก็สามารถกดหมัดได้ นะจ๊ะ ถ้าคิดว่ามันเอ่อไอ skill หมัดสามารถโหลดทันอ่ะนะ อ่ะนะอ่ะนะ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ บอสใกล้ล้มแล้ว เตรียมเลย โอ้โห นี่ไง มีหลบ มีหลบ อันนี้ตอนแรกผมงงมากก็เลย stop ก็เลย อ่ะ หลบไปทางขวา คม ดาวล้วนๆ แล้วก็ยิง skill ถ้าเกิดเราเล่นดีหน่อยก็ไม่ต้องหลบ skill เลยนะ ไม่มีให้หลบ skill เลย เหมือนตาที่แล้วที่ผมพากให้ดู แต่ตอนนี้มีให้หลบไง ซึ่งก็กดบัตรกดมาแล้วก็ใส่รัน skill เลย อ่าบอสโกรธแล้วครับผม ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งกับการตีท้าบอส โห skill ส้มแบบรีเร็วจัดเลยล่ะ ก็ตีปกตินะ เออ แล้วก็อย่าลืมกดโล่นะครับผมเป็นไงล่ะ ตัวละครตุยเลย ไอไอเมนทัลอะเมนทัลตุยเลย เอ้า เมนทัลเกิดใหม่ได้นะมาลืม มี skill เพียวอยู่ก็เลยเกิดใหม่ได้ นี่แหละครับผมเหตุผลเหตุผลทำไมต้องกดโล่แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจพอก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมมั่นใจเกิน เมนทัลก็เลยตุยเลย อ่ารัวรัวรัว skill มาสีส้มไป แล้วก็รัว skill มอนอ่าเข้า phase มืดก่อนน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ ครับ phase มืดก็เปลี่ยนเป็นทีมธาตุไฟเหมือนเดิมก็คือทีมแรกนั่นเอง โอเคนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ นี่คือเล่นครั้งแรกรอรอมีให้หลบก่อน ยังไม่มีให้หลบนะ เดี๋ยวข้ามไปตอนหลบเลยกัน เอาล่ะนี่คือที่ผมพลาดไม่ยอมเอ่อกดอะไรสักอย่างเลย มันก็เลยโผล่มาไอ้ท่าหลบนะ เนี่ยดูเจอครั้งแรก ผมก็งงอะไรวะคืออะไรวะ ซึ่งงลงหลบหลบไงไม่รู้ ก็เลยลองดูคลิปเรื่อยๆ จนกว่าจะรู้มันหลบยังไง ซึ่ง ไม่รู้เหมือนเดิม แต่ก็เดาเพราะไปอ่านใน ปื๊ดตืดตืดในแอปฟ้ามา นั่นแหละเริ่มเลยกดสิ เฮ้ย มันค้าง เฮ้ย พี่ดูนานเกิน ดูนานเกิน เอาละกลับมาแล้วกว่านางจะกดเริ่มนะครับผมนี่ อันนี้โดนเรียบร้อยเลยข้างหน้ามันตีข้างหน้าแรกเลย แล้วมันก็จะตีด้านหลังต่อตรงกลาง นี่ไง พูดไฟโดนเลยเรียบร้อย แล้วก็มันตีด้านหลังต่อเรื่อยๆ แบบ ตีด้านหน้ากลางแล้วก็หลังต่อ ก็ชิวๆนะ กดดาบนี่ไม่รู้กดดาบตอนไหนเหมือนกันงงมากเลย เรียบร้อยตัวฮิวกับตัวเอ่อไทเกอร์ตุย แต่ก็ยังได้อยู่นะชิวอยู่นะครับ ดูดิยังตีได้อยู่นะ อืม ข้ามไปตอนชนะเลยแล้วกัน เฮ้ยรอกดดาบกดดาบคมๆ นี่ กดดาบคมๆไหมล่ะ
I can get used to this.
อืม แต่ว่าตุยสองตัวนะ น่าเสียดายมากเลยครับ คะแนนนิดเดียว นี่วิธีขึ้นแรง S บวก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 เอ้า มันปัดเร็วจังวะ